ผมนัก สลับกับการพูดคุยเรื่องวิถีความเป็นอยู่ของช้าง นั่นเริ่มจะออกรสชาติมากขึ้น มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของเจ้าวันเพ็ญช้างแสนรู้เมื่อช่วงกลางวัน ที่ปัจจุบันมีวิถีชีวิตวิถีการกินที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อย่างวันเพ็ญนี่เขาอายุกี่ขวบแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับผมคือช้างมันไม่โตครับ
เอาทำไมอะครับ
ตัวนี้ตั้งแต่สมัยก่อนนี้มันอาหารการกินไม่สมบูรณ์แบบครับ
ไม่สมบูรณ์
ครับผม
ช้างก็เลยตัวเท่านี้แต่จริงๆถ้าเกิดช้างปกติอายุยี่สิบปีเนี่ยตัวเขาจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมพี่
ครับผม ใหญ่ครับมีลูกมีหลานแล้วครับผม
โอ้แล้วเมื่อก่อนตอนที่สมัยก่อนหน้านู้นก่อนรุ่นที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเลี้ยงช้างตัวตัวหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงด้วยอะไรยังไงอะพี่
ธรรมชาติเลยครับป่าธรรมชาติเลยปล่อยธรรมชาติฮะคือแต่แต่ก่อนต้นไม้มันเยอะหญ้ามันเยอะ
อ๋อปล่อย อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันเขาทำนาทำอะไรที่ทำเลเลี้ยงเลี้ยงช้างไม่ไม่ค่อยจะมี
อาหารมันก็หมด
ครับผม
เดี๋ยวนี้เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบปลูก
อ่าปลูกครับผม
ปลูกอาหารให้เขากิน
ให้เขากินครับปลูกหญ้าอย่างเดียวคือหญ้าบลาน่าครับ
งั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่พาผมไปดูหญ้าพันธุ์บราน่าที่เป็นอาหารโปรดของคุณวันเพ็ญหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
หญ้าของโปรดเต็มเลย พี่ชาตรีถ้าเกิดแบบนี้เราไม่ต้องตัดให้เขาแล้วปล่อยเขาไปกินเองได้ไหมพี่
ปล่อยกินเองไม่ได้ฮะเดี๋ยวเขาจะกินแล้วมันไม่เกิด
เกิดอะไรพี่
มันไม่ไม่ไม่เกิดขึ้นอีกครับเขาจะดึงรากดึงโคนครับผม
อ๋อที่บอกไป จะเหยียบหมดเพราะเราอุตส่าห์ปลูกให้เขากิน
ครับ ครับ
ต้นเลยหัวอีก นี่โตเต็มที่หรือยังพี่
ยังยังครับเต็มที่จะสูงเท่าเท่าเท่านี้เลยครับสูงกว่านี้ครับ
อ๋อสูงกว่านี้อีก
คือจะสูงเท่าตัวมันเลยครับ
เอาเอาอย่างนี้ปล่อยเขากินเองได้เลยใช่ไหมพี่
ปล่อยเองได้ฮะแต่
โอ้ยแรงเยอะมากครับคุณผู้ชม หญ้าบาน่า โอ้โห เอาแบบแววมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วก็ตัดเลยนะ
ตัดเลยครับ อ่า
อ๋อแค่นี้เอง
ครับผม
อ๋อแล้วก็อาเพนอร่อยนะลูก เออเราต้องให้เขาเยอะขนาดไหนครับพี่
วันหนึ่งประมาณสองรถเข็นครับ
แล้วอย่างนี้เราปลูกเท่าไหร่มันจะพอสำหรับช้างหนึ่งตัวพี่
ช้างหนึ่งตัวประมาณถ้าทั้งปีเลยประมาณห้าไร่พอครับ
รสชาติของมันเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่
น่าจะเป็นเหมือนกับอ้อย เพราะต้นมันคล้ายๆอ้อย
น่าเป็น เหมือนกับอ้อย
พอช้างมันก็ชอบกิน
อ๋อมันน่าจะหวานๆเหมือนกันเนาะเพราะดูจากลักษณะต้นแล้วเนี่ย
ครับ
มันน่าโอ้ยเหมือนอ้อยเลยครับ อ่าผมฝานให้บางที่สุดแล้วกัน อืม ออกหวานนิดๆใช่ไหมพี่ชาตรี แต่มันไม่หวานมากเท่ากับอ้อย
ครับ
พี่ลองลองไหม
โอเคครับ
<laughs> ได้เหมือนอ้อยเลยพี่
เหมือนเลยครับผม
เนาะแต่มันอาจจะไม่หวานเท่าแต่ก็แต่ก็หวานใช้ได้เหมือนกันครับ อืมหวานรู้ละทำไมวันเพ็ญถึงชอบ มันหวานเหมือนอ้อยนี่เองอืม
แต่เดิมเนี่ยถ้าเราพูดกันเลยดั้งเดิมเนี่ยช้างคือสัตว์ป่าใช่ไหมคะ ลักษณะการทำมาหากินก็คือเขาจะเดินไปเรื่อยๆเป็นรัศมีอย่างน้อยก็ ยี่สิบกิโลเมตรแล้วลักษณะของการหากินของเขาเนี่ยเขาจะมีการส่งต่อความรู้ระหว่างฝูงก็คือจาก ย่าจากแม่หรือว่าจากยายมาถึงลูกนะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะกินเป็นอาหารได้หรือว่าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิหรือว่าเป็นการรักษาตัวเขาเองเพราะช้างเนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างฉลาดการเก็บพวกดินโป่งหรือว่าดินที่มีเกลือแร่ทานในช่วงที่เขารู้สึกว่า เขาอาจจะต้องการเกลือแร่หรืออะไรเพิ่มเติมนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีการหากินได้โดยธรรมชาติโดยอิสระแล้วก็เป็นการเก็บกินโดยคัดเลือกโดยตัวเขาเองตรงนี้เนี่ยจะไม่ต้องมีใครไปสอนเขาว่าเขาจะต้องกินอะไรแต่พอมาถึงช้างปัจจุบันที่เขาเข้ามาเลี้ยงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าการเลี้ยงดูโดยมนุษย์มนุษย์ไม่สามารถที่จะสอนเขาได้ว่าเขาจะต้องกินอะไรการกินก็คือกินพืชที่มนุษย์เป็นคนหาให้ตลอดเวลาในสมัยแต่ก่อนที่เราเริ่มเลี้ยงแรกๆต้นไม้ยังเยอะป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์อาหารตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันกับตอนช่วงที่เป็น สัตว์เป็นช้างป่านะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะตัดพวกไม้พื้นบ้านก็คือตัดมาให้กินได้เรื่อยๆแต่พอถึงวันหนึ่งป่าหมด เมืองเข้ามาแทนอาหารสำหรับช้างเริ่มน้อยลงจะเหลือแต่ไม้พื้นล่างจะเป็นพวกหญ้าเพกป่าไผ่ซึ่งขึ้นมาทดแทนป่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาหารก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกละต่อมาก็เริ่มมีการเอาช้างมาเดินหรือว่ามีช้างเอาไป รับทัวร์นักท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตาม ตรงนั้นก็จะเริ่มมีการใช้ต้นไม้ที่เป็นพืชไร่เข้ามาแทนเพราะว่ามันจะหาได้ปริมาณเยอะนะคะแล้วสามารถที่จะให้กินได้ในปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการในแต่ละวันสำหรับน้ำหนักต่อตัวแต่ว่าปัญหาของการที่ช้างได้รับอาหารอย่างเดียวเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยมันก็ทำให้ มันขาดสารอาหารบางตัวหรือว่าขาดเกลือแร่บางอย่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยลักษณะของอาหารเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปก็คือโดยจริงๆแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยอิงพื้นฐานของการปรับการใช้ชีวิตของช้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่การเป็นช้างป่าจนกระทั่งเป็นช้างที่ทำไม้ช้างที่ใช้แรงงานหรือว่า ช้างที่ใช้เพื่อที่จะขนของเป็นสัตว์พาหนะในสมัยเดิมเนี่ยจนกระทั่งมาถึงการเป็นช้างเลี้ยงที่เป็นช้างที่อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าช้างในบ้านที่มีสังคมเมืองของมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องทุกอย่างเนี่ยที่ดูเหมือนกับว่าการดำรงชีวิตของเขาเปลี่ยนไปมันขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมแล้วก็การเลี้ยงดูเกือบทั้งนั้น
จากที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของช้างทำให้ผมนึกถึงเจ้าทันใจช้างเลี้ยงตัวโปรดของพี่เล็กขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นผมขอไปให้อาหารเจ้าทันใจก่อนที่จะเข้านอนในค่ำคืนนี้นะครับ
ทันใจนั่งลงแล้ว นั่งลง สวัสดีอ่ะนั่งลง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  ลง เอออ่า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  นั่งลงแล้วอันนี้ให้ให้ทั้งมัดเลยใช่ไหมพี่ อ่า อ่าทันใจกินเยอะๆอ่า อร่อยไหมท่านใจ อร่อยไหมเอออร่อย
สูงบน
เออ
ยกมือด้วยนั่งลงยกมือ ยัง
ลุง นั่งลงยกมือ เออ
ยกไม่ไหวกลัวย่าหาย
ตัวย่าหาย โอเค เก่งมาก ป่ะพี่เล็กเดี๋ยวเราไปนอนกัน เมื่อคืนบรรยากาศดีมากเลยพี่เล็กพี่สุข
อืม
ไม่เหนื่อยไม่เพลียใช่ไหม
หนาวไหม
อากาศเย็นๆสบายๆพี่เตรียมพัดลมไว้ให้นะผมไม่ใช้นะรู้ป่ะ โหไม่กล้าไม่กล้าใช้เลยเย็น
นอนสบายเลย
สบาย
ทันใจกวนไหมเมื่อคืน
ทันใจเมื่อคืนมันนวดให้ทั้งคืนเลย
เฮ้ยพูดจริงอะ
จริงๆทันใจ ทันใจ อรุณสวัสดิ์นี่เห็นหน้ามามองนิดนึงเลยเห็นไหม
อืมอ่า
เออ
คงดีใจ
อยู่อยู่อยู่นานๆเดี๋ยวปล่อยให้เลี้ยงเลย
เออดีใจไหม มีคนมานอนแบบนี้บ่อยไหมพี่เล็ก
นี่ต่างชาติ
มี
อ๋อต่างชาติมานอน แล้วต่างชาติเขาตื่นมานี่ เขาได้กินอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้ไหมที่พี่เตรียมไว้ให้ผมเนี่ยมื้อเช้าแบบเนี้ย
ไม่มีแต่ขนมปังปิ้ง
<laughs> อันนี้ถือว่าเมนูพิเศษสุดๆเลยเมนูเช้านี้เป็นเมนูอะไรครับพี่
ต้มหอย
ต้มหอยนา
หอยหอยนาเอาที่เราได้จากคุณป้าสองคนเมื่อวานใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เขาไปเก็บมาจากไหนจากนาเหรอครับ
ที่นา
จากนา
อันนี้หอยสะอาดไหมพี่
ค่ะสะอาด
ไม่ไม่ไม่ใช่หอยเชอรี่นะ
อ๋อ
แต่เชอรี่ในปากมันจะกว้าง
อ๋อ
อันนี้หอยบ้านเลย
แต่ถ้าเกิดหอยนาหอยสะอาดนี่ปากมันจะแคบกว่าหอยเชอรี่
ครับมันมันพอหอยพวกนี้มันจะอยู่นานเดี๋ยวมันไม่ไม่มีพิษเหมือนพวกหอยเชอรี่
อ๋อ ไม่มีสารพิษไม่มีพิษเหมือนหอยเชอรี่ พี่เอาหอยนาให้ผมวันนี้พี่จะทำอะไรให้ผมทานเนี่ยหน้าตาเครื่องปรุงแปลกๆเต็มไปหมดเลย
อย่ามาต้ม
ต้มไหมต้มจิ้มน้ำพริกกุยน้ำพริกกวย
และน้ำพริกกวยนี่ทำไมหน้าตาส่วนผสมเขามีใบมะขามด้วยอะพี่
ก็คนอีสานเราก็ชอบตำอย่างนี้เขาไม่ชอบใส่มะนาว
ทาง ทางบ้านนี้เนี่ยมันเขาจะฮิตไอ้ธรรมชาติมากกว่า
อ๋อ
อ่าไปชอบอะไรแบบใกล้ๆตัวไม่ต้องไปหา
ชอบใส่ใบมะขามมากกว่าเครื่องปรุงของน้ำพริกกวยนี่มีอะไรบ้างพี่ ที่เห็นนี่อันนี้เกลือใช่ไหมครับ
อันนี้เกลือไปต้มเกลือ
เกลือต้มกับหอยอ่าอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกัน
นี่ก็อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้มใส่หอยเหมือนกัน
เออ เอาต้มใส่หอยได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ต้มใส่
ต้มใส่แต่ถ้าน้ำพริกที่เราจะต้องตำในวันนี้เนี่ยมีใบมะขามกระเทียมพริก
ครับ
หอมตะไคร้ มะนาวงั้นลงมือทำเลยไหมพี่
ได้ครับ
งั้นผมขอเป็นลูกมือผมชอบตำ
งั้นว่านตำผมต้ม
ได้เลยพี่เล็ก
ผมชอบต้มแต่ไม่ชอบตุ๋น
โอ้โห ไม่ต้มตุ๋นนะพี่
<laughs>
โอ้ยอากาศเย็นสบายชอบชอบชอบ พี่สุกแล้วต้องใส่อะไรยังไงบ้างเนี่ย
ใส่พริกกับกระเทียมก่อน
หมดเลยไหมครับ เอาผมกวาดหมดเลยนะ
จ้า
โอ้โหเช้ามานี่มือยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
ต้มแล้วครับ
แล้วก็ข่าตะไคร้
ขาตะไคร้หมดเลยนะครับ นี่
แล้วก็ใบมะขาม
หมดเลยนะ
จ้า
โอ้ยกำอย่างนี้แล้วแล้วมะนาวครับจำเป็นไหม
ยังค่ะเดี๋ยวตำพริกละเอียดก่อนค่อยบีบใส่
อ่ะเอาละเตรียมลงมือ ตามต้องให้เละเข้ากันเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อย
ไม่มีเฉพาะหอยนาหอยขมก็มี
หอยขม
ทันใจกินไหมลูก
ทันใจไม่กินทันใจกินแต่ย่าบานา <laughs> โอ้นี่เริ่มเป็นหวัดเลยนะพี่อากาศเย็นๆ ไม่ได้เลย โอ้ไม่ได้สัมผัสอากาศอย่างนี้มานานละ อยู่กรุงเทพนะพี่ตื่นมามีแต่เสียงแตรรถละ ไม่ไหว
ธรรมดานี่บ้านนอกนั่นกรุง
โอ้แต่ผมชอบนี้มากกว่านะ
ตอนนี้มาก็ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมาเลย
และพี่สุขมีลูกสาวมีไหม
มีแต่ตัวเล็กจังเจ้ากระปูนู่นเนี่ย
<laughs> ผมขอเป็นลูกเขยได้ไหมเนี่ย
เนี่ย เป็นลูกเคยไม่ได้ยังไม่ไม่ได้
<laughs> เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ยัง อย่างนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมพี่
จะได้
อ่าแซ่บอีหลีบอ
อีหลีเลยแหละนะ
เออห่วย
นี่จะบอกอะไรให้
ว่าไงพี่
เขาบอกว่าแอมลือ
แอมลือแปลว่าอะไรอะพี่
อร่อยจริง
อร่อย
แอมลือ โอ้ยได้ภาษาอีกแล้ววันนี้เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพนะเจอร้านไหนปุ๊บจะบอกโอ้ยแอมลือ
แอมลือโอ้ย
ก็ไปงี้ไปถึงปุ๊บเข้าร้านอาหารปุ๊บจะโดยนึกมัน
อย่าด้วยเนอะ
อะไรนะ
จะโดยนึก
กินข้าวน้อย
จะดอยเนอะ
อืมกินข้าวหน่อย
อ่า โอ้แล้วเราต้องปรุงอะไรหรือเปล่าพี่
ปรุงน้ำปลาค่ะ
แล้วใส่เข้าไปตอนนี้เลยได้ไหมครับนี่
ใส่มะนาวด้วยค่ะ
เอาหมูตับเตะตับหมอผมสอนเลย
อ่า หมดเลยไหมครับพี่
ค่ะ
หมดเลยนะโอ้โห นี่น้ำปลาน้ำปลาที่ที่บ้านนี้เลยแบบพี่
จ้าน้ำปลาที่บ้าน
อืม มะนาวกี่ซี่พี่
สองซีกเลย
ซี่สองซี่เพราะเพราะใส่ใบมะขามอยู่ด้วยแล้วมันจะเปรี้ยวแรง
อ๋อ มะขามนี่ใบมะขามจะเปรี้ยวอยู่แล้ว
จ้าเปรี้ยวแล้ว
แต่เพิ่มด้วยมะนาวหน่อยนึงเนาะ
จ้า
กลัวเปรี้ยวไม่พอเราว่าเรากลัวเลย
โอ้ยตายละตายละ
ชิมดิ
ไอชิมได้เลยพี่
ชิมได้ไหม
แอมแอมแอม
อ๋อแอมแปลว่าชิม
จ้าอร่อย
อร่อย
อ๋อแอมอร่อยโอ้ยจะดอยหรือ กินข้าวยัง
ชิมหอยไหมเฮียตักไว้ให้
เอาหอยสุกแล้วเหรอพี่
สุกแล้ว
สุกแล้ว
อ่ะสุกแล้วเอาขึ้นมาเลยมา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  จะได้กินพร้อมกับหอยเลย เอาแล้วเช้านี้มีแค่เมนูเดียวเหรอพี่
แกงนกด้วย
สองเมนู
มีสองเมนู
อืม
อีกเมนูเป็นอะไรนะ
แกงนก
คั่วใส่มะละกอ
ที่ แกงนกคั่วใส่มะละกอแล้วเอานกที่ไหนมาพี่นกอะไรอ่ะ
นก
ยิงก็ตามทุ่งนี้นะ
นกอะไรก็ได้
หาแต่แถวทุ่งแถวนาเรานี่แหละ
ดักบวง
อืมอุ้ยหอยร้อนๆขอจิ้มน้ำพริกหน่อยนะพี่นะ
จ้านี่ไม้เลยค่ะของอีสาน
เอา
หมาจิ้มออกมา
โอ้นี่อาจิ้มอย่างนี้ก็ได้แวก
อ่าอ่า
แล้วดึงออกมาเลยพี่
จ้า
งัด
งัดออก
งัดขึ้นเลย
อ่า
นั่นเหมือนแมลงอ่ะมันไม่ออกข้างล่างนั่น
น้ำแมล งเอออ่า จิ้มน้ำพริกเลย
ยิ้ม โอ้ยน้ำพริกท่าทางแซ่บอีดีนะพี่เนาะ
จ้า ของอีสาน
ปุย
อืม หอยมันเหนียวเหนียวกรุบกรุบนะ
จ้า
น้ำพริกเป็นไงน้ำพริกเป็นไง
นุ่มเลยอะ น้ำพริกผมชอบไอ้ใบมะขามอะมันมันมันนะแต่ว่ามันได้